ก็ต้องบอกว่าเขมรในยุคนั้น ยอมลงทุนขนาดย้ายเมืองศูนย์กลางหนีอยุธยาไป และยอมให้ญวนเข้ามามีอิทธิพลทางการเมืองของเขมร รวมถึงให้มีมเหสีเป็นญวนด้วย ซึ่งในภายหลังเมื่อทัพของอยุธยายกมาตี ญวนจึงให้การช่วยเหลือเขมร จนทัพอยุธยาต้องถอยทัพกลับไปในที่สุด แต่ทว่าเขมรก็ดีใจได้ไม่นาน เมื่อทางญวนเริ่มกระชับอำนาจ และเริ่มเผยเขี้ยวเล็บ โดยการแทรกแซงทางการเมืองเขมรหลายครั้ง จนในที่สุดเขมรก็อยู่ภายใต้การครอบงำของญวน จนเชื้อพระวงศ์บางส่วนต้องหนีมาพึ่งอยุธยา และอยุธยาต้องส่งกองทัพไปยึดเมืองคืนให้ แล้วเขมรก็ไปเข้ากับญวน แล้วก็เสียเมืองอีกรอบ อยุธยาก็ต้องเข้าไปแก้ปัญหาให้อีก เป็นแบบนี้หลายรัชกาล จนอยุธยาเสียกรุงครั้งที่สอง และในครั้งนี้เขมรก็ได้ดำเนินนโยบายเดิมอีก คือการตัดไฟไทย แล้วก็ไปใช้ไฟของเวียดนามแทน ทั้งๆที่ไฟของเวียดนามนั้นก็ติดติดดับดับๆไม่ได้เสถียร เหมือนที่นำไฟของทางฝั่งไทยไปใช้ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น ก็ต้องรอชมกันค่ะ